สวัสดีครับ มาพบกับราคาน้ำมันวันนี้นะครับ พบกับผมวัชรพงษ์คันธยูนะครับแอดมินเพจราคาน้ำมันวันนี้นะฮะและก็ฝากสวัสดีไปถึงทางช่อง YouTube Channel นะครับทาง Top ที วี นะครับ มาอัปเดตสถานการณ์ราคาน้ำมันวันนี้กันนะครับเมื่อ สิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานะฮะมีการแจ้งปรับ ลดนะครับในส่วนของน้ำมันในประเทศนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูราคาน้ำมันนั้นว่ามีการปรับลดลงไปเท่าไหร่นะครับมาดูบทวิเคราะห์สถานการณ์ราคาน้ำมันวันนี้ก่อนนะครับวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับราคาน้ำมันดิบปรับลดต่อ หลังจากยุโรปเริ่มระงับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ฉุดอุปสงค์น้ำมันที่กำลังฟื้นตัว ราคาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสและเบรนท์ปรับลด หลังประเทศยักษ์ใหญ่ในยุโรปอย่างเยอรมนีฝรั่งเศสและอิตาลีได้ประกาศระงับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ของแอสตราเซเนกา เนื่องจากพบรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตจากอาการแข็งตัวของเลือดที่ผิดปกติ รวมถึงผลข้างเคียงรุนแรงอื่นๆที่อาจจะเกิดขึ้นทำให้หลายประเทศในยุโรป ได้ระงับการให้วัคซีนจากบริษัทดังกล่าวเพิ่มมากขึ้นแม้ว่าองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู ที โอ จะยังไม่พบหลักฐานข้อพิสูจน์ เกี่ยวกับผลข้างเคียงก็ตาม สหรัฐอเมริกามีแนวโน้มที่จะเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันดิบเนื่องจากราคาในปัจจุบันอยู่ในระดับสูงจูงใจให้ผู้ผลิตมากขึ้นท่ามกลางสภาพอากาศหนาวเย็นที่อ่อนตัวลง หลังตลาดปิด สถาบันปิโตรเลียมด้านพลังงานสหรัฐอเมริกาหรือ เอ พี ไอ รายงานปริมาณน้ำมันดิบคงคลังสหรัฐ ประจำสัปดาห์สิ้นสุดวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปรับตัวลดลงแต่ระดับ สี่ร้อยแปดสิบสองจุดสอง ล้านบาร์เรลสวนทางกับนักวิเคราะห์คาดการไว้ว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้น สาม ล้านบาร์เรลดูราคาน้ำมันเบนซินปรับตัวลดลงมากกว่าราคาน้ำมันดิบดูไบหลังหลายประเทศในยุโรปเริ่มระงับการ ให้วัคซีน ต้านโควิด สิบเก้า เนื่องจากกังวลว่าผลข้างเคียงรวมถึงปริมาณนำเข้าน้ำมันเบนซินของอินโดนีเซียที่ลดลง ส่วนราคาน้ำมันดีเซล ปรับตัวลดลงตามราคาน้ำมันดิบดูไบหลังความต้องการน้ำมันดีเซลของอินเดียอ่อนตัวลงประกอบกับอุปทานจากจีนที่เพิ่มสูงขึ้น มาดู เหรียญสหรัฐนะครับในส่วนของราคาน้ำมันดิบ เมื่อวานวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เปลี่ยนแปลงไปดังนี้นะฮะเวสเท็กซัสนะครับ ปิดอยู่ที่ หกสิบสี่จุดแปดศูนย์ ลบลงไป จุดห้าเก้า นะครับเบรนท์ทะเลเหนือ อยู่ที่ หกสิบแปดจุดสามเก้า ลดลงไป จุดสี่เก้า ดูไบ หกสิบหกจุดหกสี่ ลบลงไป หนึ่งจุดเจ็ดสี่ ราคาน้ำมันสำเร็จรูปประเทศสิงคโปร์เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เปลี่ยนแปลง ดังต่อไปนี้นะฮะเบนซินออกเทน เก้าสิบห้า เจ็ดสิบห้าจุดแปดศูนย์ ลบลงไป สองจุดหนึ่งสาม น้ำมันก๊าซและอากาศยาน ปิดที่ หกสิบแปดจุดแปดสาม ลบลงไป หนึ่งจุดห้าหนึ่ง ดีเซลหมุนเร็ว ปิดที่ เจ็ดสิบจุดเจ็ดสอง ลบลงไป หนึ่งจุดเจ็ดสี่ ราคาน้ำมันเตาปิดที่ หกสิบสามจุดศูนย์เก้า ลบลงไป หนึ่งจุดหนึ่งสาม และทำให้วันนี้ราคาน้ำมันในประเทศนะครับซึ่งประกาศมาเมื่อตอน สิบเจ็ดนาฬิกา คนไทยมีเฮ พรุ่งนี้มีการปรับลดน้ำมัน ลงทุกชนิดทั้งกลุ่มดีเซลและกลุ่มเบนซินโดยในกลุ่มดีเซลปรับลดลง สี่สิบ สตางค์ต่อลิตรยกเว้นดีเซลพรีเมียม บี เจ็ด ที่ปรับลดลงเพียง ยี่สิบแปด สตางค์ต่อลิตรและในกลุ่มเบนซินปรับลดลง สี่สิบ สตางค์ต่อลิตรยกเว้น อี แปดสิบห้า ปรับลดลงเพียง ยี่สิบ สตางค์ต่อลิตรมีผลวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งมีผลดังต่อไปนี้ มาดูกันที่ ดีเซลพรีเมียม บี เจ็ด นะครับ วันนี้ราคา สามสิบสองบาทสี่สตางค์พรุ่งนี้ปรับลดลง ยี่สิบแปด สตางค์ต่อลิตรจะเป็นราคาที่ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดหก ดีเซล บี เจ็ด ราคาวันนี้ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเก้า ปรับลดลงพรุ่งนี้ สี่สิบ สตางค์ต่อลิตรจะเป็นราคาที่ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งเก้า ดีเซลราคาวันนี้อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดห้าเก้า พรุ่งนี้ปรับลดลง สี่สิบ สตางค์ต่อลิตรจะเป็นราคาที่ ยี่สิบสี่จุดหนึ่งเก้า ดีเซล บี ยี่สิบ วันนี้ราคา ยี่สิบสี่บาทสามสิบสี่ สตางค์ปรับลดลง สี่สิบ สตางค์ต่อลิตรจะเป็นราคาที่ ยี่สิบสามจุดเก้าสี่ มาในส่วนของกลุ่มเบนซินกันบ้างนะครับวันนี้ราคา สามสิบห้าจุดศูนย์หก พรุ่งนี้ปรับลดลง สี่สิบ สตางค์ต่อลิตรจะเป็นราคาที่ สามสิบสี่จุดหกหก แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า วันนี้ราคา ยี่สิบเจ็ดบาทหกสิบห้า สตางค์พรุ่งนี้ปรับลดลง สี่สิบ สตางค์ต่อลิตรจะเป็นราคาที่ ยี่สิบเจ็ดบาทยี่สิบห้า สตางค์ แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด วันนี้ราคา ยี่สิบเจ็ดบาทสามสิบแปด สตางค์ลดลงไป สี่สิบ สตางค์ต่อลิตรจะเป็นราคาที่ ยี่สิบหกบาทเก้าสิบแปด สตางค์ ในส่วนของ อี ยี่สิบ วันนี้ราคา ยี่สิบหกบาทสิบสี่ สตางค์ปรับลดลงไป สี่สิบ สตางค์ต่อลิตรจะเป็นราคาที่ ยี่สิบห้าบาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์ และ อี แปดสิบห้า วันนี้ราคา ยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบสี่ สตางค์พรุ่งนี้ปรับลดลง ยี่สิบ สตางค์ต่อลิตรจะเป็นราคาที่ ยี่สิบเอ็ดบาทสามสิบสี่ สตางค์มีผลบังคับใช้นะครับตั้งแต่วัน สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาตีห้าเป็นต้นไปนะฮะ ราคาดังกล่าวนะครับเป็นราคาขายปลีกกรุงเทพปริมณฑลที่ยังไม่รวมภาษีท้องถิ่นนะครับ จึงแจ้งให้ สมาชิกทุกท่านของเพจราคาน้ำมันวันนี้นะฮะแล้วก็ เพื่อนๆที่ให้เกียรติติดตามทาง Top ที วี ทาง YouTube Channel นะครับได้ทราบโดยทั่วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตามเพจราคาน้ำมันวันนี้ให้ถึงเพื่อนถึงท่านทุกท่านนะครับเพื่อจะได้มากดติดตามนะครับเพื่อการอัปเดตราคาน้ำมันและวิเคราะห์สถานการณ์น้ำมันนะครับให้ ทุกท่านได้ทราบโดยทั่วถึงกันนะครับท่านใดที่น้ำมันพร่องในถังแล้วก็ เติมกันได้เลยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับในส่วนของน้ำมันราคาส่งนะครับท่านใดที่สนใจน้ำมันลงไซต์งานนะครับลงปั๊มนะครับ หรือเอาไปขายต่อในส่วนต่างๆก็ติดต่อผมมาได้นะครับส่งขั้นต่ำ หนึ่งหมื่นหกพัน ลิตรนะฮะส่งถึงที่เก็บเงินปลายทางนะครับน้ำมันจากคลัง คุณภาพของประเทศไทยนะครับมั่นใจว่าเราส่งได้ถูกกว่า เจ้าอื่นแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ผมวัชรพงษ์พันธิยูนะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันในคลิปหน้านะครับเมื่อมีการอัปเดตราคาน้ำมันนะครับสำหรับวันนี้ผมวัชรพงษ์พันธิยูต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ